สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ข่อยพาหมู่เจ้ามากินหมูกระทะในวันพายุเข้าครับ ซดฮ้อนๆ กับบรรยากาศสุดฟิน มาเบิ่งน้ำจิ้มครับพี่น้อง ยำหอยนางรมรสเด็ดกะสั่งเด้อหมู่เจ้า โอ้ย ยั่วคักยั่วแน่พี่น้อง เบิ่งหมูสามชั้นข่อยจองแล้วเด้อ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสูตรของข่อยเนาะครับเนาะ เอาไข่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็เทลงไปพี่น้อง สิได้รสชาติแบบสุดฟินนัวเวอร์ อันนี้สูตรข่อยมาประจำพี่น้อง เทพริกลงไป กระเทียมแล้วก็บีบบักนาวนะครับเนาะพี่น้อง สุดยอดนะน้ำจิ้มร้านนี้ ไปเลยกันเลยครับ ตอนแรกพี่น้อง จิ้มลงไปจังซี่เลยพี่น้อง คุ้ยพริกให้มันติดกับเนื้อหมูคักๆ หมู่เจ้า คำแรกสิเป็นจังใด สิยั่วปานใดพี่น้อง ไปครับ บ่ต้องเว้าฮอดพี่น้อง ผักจักหน่อย ฮ้อนๆ เลยนะพี่น้อง เบิ่งจากควันได้ โอ้โห ควันก็สุดยอดคือกัน ไปครับพี่น้อง ตอนที่สองของข่อย ตุ้ยให้มันถืกพริกคักๆ พี่น้อง ตุ้ยไปคำใหญ่ๆ เอ้ย น้ำลายไหลตามบ่หมู่เจ้า ตามด้วยยำหอยนางรมหมู่เจ้า โอ้ย ควันก็อย่าไปย้านพี่น้อง ฟินบรรยากาศ ถือว่าเป็นหมอกนะครับเนาะ สุดยอด อีกจักคำพี่น้อง หอยนางรมนี่โตใหญ่ๆ สดๆ หมู่เจ้าเอ้ย กินเข้าไปฟิน ฟินเฟอร์